สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผมอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมมื้อนี้เราพาทุกท่านนะครับ มารับชมเบิงหญ้าแพงโกล่านะครับหญ้าแพงโกล่าหลังจากที่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแล้วบัดนี้หญ้าแพงโกล่าเกิดบ่ค่อยดีนะครับ ผมเป็นเส้นรีบๆนะครับขึ้นมามาลองตองแตงนะครับปนกับหญ้าธรรมชาตินะครับเขาก็เลยปล่อยแห้งๆครับแห้งคักแห้งแน่นะครับอ่าเดี๋ยวเบิ้งครับผมแห้งจนบ่มีหน้าดินบ่มีความชุ่มชื้นเลยนะครับเนาะบัดนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เราได้ตัดไปนะครับหญ้าธรรมชาติยุบลงนะครับ ผมอ่าหญ้าแพงโกล่าเริ่มแตกขึ้นมานะครับ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วครับผม ไปเบิ้งหากอนะครับเนาะหลังจากที่เราได้ตัดต้นแม่ออกไปนะครับ นี่ เริ่มแตกกอนะครับ เริ่มมันมีหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ แตกกอขึ้นมาดีนะครับมื้อนี้เราจะได้ทำการเอาขี้วัวนะครับ มาใส่แล้วเราก็จะปล่อยน้ำใส่นะครับหญ้าแพงโกล่าแปลงนี้นี่น่าจะตัดอีกสองสามรอบน่าจะนานะครับเนาะปลูกหญ้าแพงโกล่าช่วงแรกนะครับเนาะที่เราได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชม ปลูกได้ประมาณสี่สิบห้ามื้อถึงหกสิบมื้อนะครับ ตัดนะครับผมพอตัดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์น้ำมาท่วมครับผมน้ำท่วมประมาณเพียงเอิกครับผมเพียงหน้าอกประมาณเมตรยี่สิบนะครับ น้ำท่วมพอน้ำท่วมออกไปนะครับกระแสขังอยู่นี่โดนเติบขี้ดินกระบ่บ่แห้งนะครับหญ้าแพงโกล่าของเฮาแทบจะหาบ่เห็นเลยครับผมก็จะมีหญ้าธรรมชาตินะครับหญ้าคล้ายๆผือนะครับ ดอกน้อยๆนะครับ ผมพื้นเต็มนี่ครับหญ้าแบบนี้ครับนี่หญ้าแบบนี้บัดนี้เขาก็เลยปล่อยแห้งเลยตอนแรกเขาก็ยังบ่ยังบ่ทันนั่นตัดนะครับ ตอนตอนที่ดินมันชุ่มชื้นอยู่ เพราะว่าดินชุ่มเกินไปหญ้าแพงโกล่าก็ขึ้นบ่ดีนะครับ ช่วงช่วงตอนแรกๆนะครับเนาะบ่คือกับอันแปลงข้างบนพูนะครับ ที่เขาได้ปลูกไว้ดินทรายนะครับชุ่มนั้นจะงามนะครับเนาะอันนี้ก็มันน้ำท่วมนะครับน้ำยุบลงไปดำปื้อๆหญ้าธรรมชาติขึ้นเต็มนะครับบัดนี้เขาก็ปล่อยนะครับ ประมาณสองเดือนได้แล้วมั้งครับ แล้วเขาก็เริ่มมาตัดนะครับผ่านมาหนึ่งอาทิตย์หญ้าแพงโกล่าเริ่มแตกกอนะครับ เริ่มจะขยายนะครับ ผม เริ่มจะเลื่อยนะครับ ผมเขียวลืมๆแล้วนี่มื้อนี้เขาก็ได้มาทำการนะครับ เอาขี้วัวใส่แล้วก็มื้อเขาก็จะปล่อยน้ำเขานะครับ ผมเขาก็จะปล่อยน้ำเขากับบ่หลายแล้วครับพันๆนะครับ ผมถ้าหลายหลายก็ย่านหญ้าแพงโกล่าของเขามันแตกบ่ดีนะครับย่านมันเหื่อมคือเก่านะครับ ประวัติมันจะซ้ำรอยนะครับเนาะ ข้อผิดพลาดของเฮาก็คือนะครับเนาะ แปลงนี้เฮาหว่านหนาอยู่ แล้วที่นี่ช่วงสี่สิบห้ามื้อถึงหกสิบมื้อนะครับ ก่อนที่เฮาจะตัด เฮาได้ทำการปล่อยวัวลงนะครับ เผอิญว่าดินมันซุ่มมันบ่ครับ กับบวกกับหากแพงโกล่าของเฮานี่ มันยังบ่ขยายแพร่ วัวมากินนะครับผม ก็เลยเฮ็ดให้วัวนะครับถอนรากถอนเหงาไปนำเจอโชคดีที่ที่มันยังยั่งให้เห็นนะครับนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ดีก็ปลูกไม้นะครับผม ถ้าเป็นแปลงนี้นะครับ แปลงนี้จะตัดก่อนนะครับ พี่น้องท่านใดอัน ปลูกแรกๆนะครับจะเฝ้าเอาวัวลงนะครับเนาะบ่เป็นผลดีนะครับ วัวลกหากนะครับผม ถ้าดินแห้งนะครับ ดินแห้งกับวัวก็ลกหากคือกันเป็นกอ นอกจากว่าจะผ่านไป เป็นปีให้มันหนาตึบอีหลีครับให้มันหนาคักๆเฮาจังปล่อยวัวลงแทเล่มนะครับ ผมว่าถ้าเฮาปล่อยแทเล่มหลายนี่หญ้าของเฮานี่มันจะหนายากนะครับผม หนายากตามที่สังเกตนะครับเนาะ แปลงฝั่งนี้นะครับผม ที่เฮาได้ เอ่อปักดำปักดำแล้วที่นี่ตัดไปประมาณ สี่หามือขึ้นหลังที่ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ผมจะพาไปย่างเบิ่งว่ามันเป็นยังไง แปลงนี้ผมกับบ่ปล่อยบ่ปล่อยวัวแท้เล่มนะครับ ผมปล่อยอยู่แต่ว่าผมตัดแล้วค่อยปล่อยนะครับ ผมบ่อยากกวดนะครับ มันกระเทือน พาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ แปลงนี้ปักดำห่างๆ คือ หญ้าท่อนพันธุ์เฮาบ่หลายเฮาปักดำ กะว่าให้ปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับผมนี่ ก็จะเป็นจุ่มเป็นจุ่มที่เฮาได้ ได้ปักดำนะครับเนาะเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปก็เกิดขึ้นมาบ่ตายนะครับบ่ตาย แต่ว่าเฮาก็จะบ่ บ่ให้ปุ๋ยให้น้ำจนเกินไปก็จะกะว่าสูบมาจากสานะครับ ก็ปล่อยไหลผ่าน ปล่อยไหลผ่านเป็นธรรมชาติแต่ว่าก็จะเน้นเน้นแปลงนี้ครับผม เน้นสองแปลงนี้ เพื่อจะให้ ถึงปีหน้าครับหรือว่าอีก ประมาณ ห้าหกเดือนต่อไปนี้ฝนห้วยมาให้วัวของเฮามีหญ้ากินก้อนหมู่เลยครับผม นี่ขนาดขนาดตัดไปนะครับ ตัดช่วงดินชุ่มๆนี่หญ้านี่ก็บ่ตายนะครับ ต้องตัดตอนหญ้าแห้งดินแห้งนะครับ หญ้าหญ้าหมู่นี้ก็จะตายนะครับหญ้าที่มันเป็นคล้ายๆผือ เป็นดอกแบบนี้ ตรงนี้มันเป็นเปียกชื้นนะครับตอนตอนที่อ่า ผมได้ปล่อยวัวลง มันหลกเงาของเฮาสังเกตว่ามันจะบางๆมั้งครับ ตรงนี้มันสิหนาดินมันแก่นนะครับ ดินมันแก่น มันก็เลยลกบ่ได้นะครับเนาะ ขี้วัวเฮาก็ขี้วัวเฮาเลี้ยงนะครับ ก็ บ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียบ่ได้ใส่ปุ๋ย เคมีนะครับเพราะว่า หญ้าเฮามันบ่ทันได้งามปานนั้นบ่คุ้มค่ากับการปุ๋ยเคมีนะครับเนาะ แล้วอีกอย่างปุ๋ยคอกของเฮานะครับ ปุ๋ยคอกของเฮามันอยู่ได้โดน อ่าไนโตรเจนมันอาจจะบ่หลายแต่ว่ากลัวมันจะจืดนะครับ มันก็ใช้เวลาโดนอยู่ ถ้าเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับเพราะวัน สามสี่มือมันก็เบิดนะครับสิบถึงสิบห้ามือก็เกลี้ยงแล้วนะครับเนาะ ถ้าเป็นปุ๋ยพวกนี้มัน ไนโตรเจนมันน้อยแต่ว่า มันใส่ในปริมาณมาก อยู่ได้โดนนะครับผม กวนจะไล่ๆไป อ่าคลิปนี้ผมก็จะฝาก ก็จะพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับอ่าผมผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆ หลังจากที่เราได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับอาทิตย์หนึงนะครับผม เราว่าหญ้าเฮาจะเป็นจังไดจะเลื่อยดีบ่จะตั้งดีบ่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ